วันไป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 แสงตะวันสร้างอาหารนั้นทุกวันให้โลกสดใส อยากสูงใหญ่เริ่มวงจรใหม่ ห่วงโซ่อาหารเริ่มต้นนี้เออ โย่เด็กๆมาเลย ฟังเรื่องจังๆนะห่วงโซ่อาหารนี้มันปังปะเริ่มที่ต้นไม้ผู้ผลิตตัวท็อปดูแสงแดดมาจอบจอบสั่งอาหารให้ทุกคนหยิบ อย่าขึ้นเขียวชุ่มใบมันน่ากินมองตาปลิบปลิบกระต่ายกระโดดมาเคี้ยวหญ้าจนฟิน แต่เดี๋ยวก่อนนะมาป่าแอบมองที่ซอกก่อนหิน วิ่งไล่กระต่ายไปเป็นผู้บริโภคโดยหวังจะกินนกมุกมากินหนูในยามมืดหนูกินเล็บคือตรงตอนนี้ไม่เคยล่มทุกตัวมีบทบาทออกแต่ไม่ขาดไม่ลงอาหารส่งต่อพลังชีวิตนี้อ่อนยายชื่นชม อย่าลืมไม่บายรวมดินกลายเป็นบ้านผมจุลินทรีย์ตัวจิ๋วย่อยอาหารเป็นขนม ทุกอย่างหมุนไปไม่มีอะไรสูญครับผมห่วงโซ่นางนมสุดยอดไปเลยเพื่อนเอ๋ย ห่วงโซ่นางนม สุดยอดไปเลยเพื่อนเอ๋ย นอนกินใบไม้ นกน้อยกินนอน คุณครูช่วยสอนวงจรจะไม่สับสน ผู้บริโภคใหญ่ กินต่อไม่หยุดย่น ให้เราทุกคนจำไว้นั่นห่วงโซ่อาหารโยกลับมาอีกครั้งกับห่วงโซ่สุดมัน ผู้ผลิตนั้นเริ่มก่อนคือต้นต้นไม้ยาเขียวขจีวัวกินเพื่อไม่ให้ตายวัวกินหญ้าใหญ่แล้วให้พลังสุดปัง แต่เสือโคร่งแอบมามองวัวเป็นอาหารซุ่มเพื่อได้ทานนี้เร็ววัวน้อยอย่านั่งยังกินมวนถ้าสัตว์ตายลงกินทันควัน กินสาที่เหลือนั้นช่วยวงจรไม่รั้งอยู่ยาวว่าตัวเล็กๆได้มาเป็นขบวนกินเศษใบไม้ในสวนแมลงสัตว์แก่หนุ่มสาวจุลินทรีย์สุดเจ๋งเปลี่ยนดินให้อุดมว้าวว้าวพืชงอกใบยาววงจรนี้อยู่ยงยาวทุกวันทุกชีวิตมีที่ทุกตัวมีหน้าที่ล้วนไหมกันทีไม่มีใครขาดพลัง ห่วงโซ่อาหารนี้เด็กๆต้องรู้ไม่เวอร์วังร้องเพลงนี้ดังๆวงจรนี้สุดคูลสุดคูลห่วงโซ่อาหารทุกชีวิตผูกพัน พืชสัตว์ดินนั้นเชื่อมโยงผูกพันเกี่ยวข้อง ทุกตัวมีบทบาทในวงจรใหญ่ล้วนมีปองดองให้นักเรียนร้องเพลงนี้ไปสนุกจังเลยห่วงโซ่อาหารทุกชีวิตผูกพัน พืชสัตว์ดินนั้นเชื่อมโยงผูกพันเกี่ยวข้อง ทุกตัวมีบทบาทในวงจรใหญ่ล้วนมีปองดองให้นักเรียนร้องเพลงนี้ไปสนุกจังเลย ห่วงโซ่อาหารทุกชีวิตผูกพัน พืชสัตว์ดินนั้นเชื่อมโยงผูกพันเกี่ยวข้อง ทุกตัวมีบทบาทในวงจรใหญ่ ล้วนมีปองดองให้นักเรียนร้องเพลงนี้ไปสนุกจังเลยห่วงโซ่อาหารทุกชีวิตผูกพัน พืชสัตว์ดินนั้นเชื่อมโยงผูกพันเกี่ยวข้อง ทุกตัวมีบทบาทในวงจรใหญ่ล้วนมีปองดองให้นักเรียนร้องเพลงนี้ไปสนุกจังเลย